แฟนคลับกิเลนผยองของเราเรียกร้องให้แอดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะครับ เพราะว่าชอบตรงที่แกเป็นคนตลกหน้าตายนะฮะ <laughs> วันนี้ก็มีคอนเทนต์ของอาจารย์เอี้ยงมาฝากแฟนคลับกิเลนผยองเช่นเคยแหละครับ เขาว่ากันว่านี่คือนักเตะที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆร่วมทีมว่าเป็นคนที่มี skill ค่อนข้างที่จะสูงคนหนึ่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยจะแสดงออกสักเท่าไหร่ละครับ
ทั้งวัน
เดาะบอล
นอนนอนนอน ทั้งคืนครับ
เดาะบอล
ค้าง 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 ค้างหลังคา อย่างวะ
หลังคาวัด
หลังคาโรงเรียน
<laughs> นอกจากจะ skill สูงแล้วยังคุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องด้วยล่ะครับคุณผู้ชม <laughs>
โอเค
สบายสบายสบายธีรพลวัฒนากร
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับธีรพลแล้วก็วัฒนากรครับ
จงที่สวัสดี
วันนี้จะมา control เกี่ยวกับการเดาะบอลการอะไรครับ
สบาย let's go
แล้วก็ไปกันอ่ะสู้ๆเราเดียวเด้อ เออสมุนไปไหน เออเออเอาเลย เออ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 
ก็น่าจะคุยกันได้แค่สองคนเท่านั้นล่ะครับ สงสารพี่ต้า <laughs> ที่ต้องมานั่งอยู่ในวงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ <laughs> แม่แต่คุณผู้ชมครับ skill ดีแบบนี้ทำไมถึงต้องมาจ่ายค่ากาแฟจากการเตะบอลชนคานล่ะครับ <laughs>
โอ้เยอะแท้
วิ่งมาทำไม ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ย
คือจะวิ่งมาเก็บทุกรายละเอียดเลยหรือว่าไง
ก็โดนกาแฟกันเนี่ยโดนเท่าไหร่
อ๋อ
เออแล้วแปลกใจว่าทำไมเอี้ยงถึงเดินมาเอาเอง
ก็ต้องมันเป็นตามกฎครับต้องถ้าเราแบบ ก็เหมือนแบบ หลังซ้อมเสร็จเราจะเตะบอลชนคานนะครับถ้าใครเสียก็ต้องดูแลเรื่องกาแฟ
ครับ อ่ะครับ อ๋อใช่
ก็ไม่เยอะมากครับ
ครับ ประมาณ
ก็ขอตังค์แฟนได้ก็น่าจะประมาณหกร้อยกว่าบาท ขอตังค์แฟนได้ก็น่าจะประมาณหกร้อยกว่าบาท
โดนจ่ายค่ากาแฟนะครับ เพราะบางครั้งก็ต้องใช้โชคเข้ามาช่วยในการเตะฟุตบอลชนคานด้วยล่ะครับ มื้อนี้อาจารย์เอี้ยงจ่ายครับ <laughs> แหมเบิกตังค์แฟนมาได้หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองล่ะครับ มื้อนี้ <laughs>